วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะทุกคน ก็เลยมีโอกาสพาน้องซอนย่ากับป๊าป๊ามาเดินเล่นกันค่ะ อากาศสวยมากวันนี้
Åh nej.
Vem är det här? เอ๊ะ เห็นไหม มีน้ำแข็งนิดนึง เห็นไหมคะ มีน้ำแข็งนิดนึง มีป่าก็ต้องมีน้ำสิ Titta här. Sonja. มีน้ำไหลแบบนี้นะ มีน้ำไหลนะจ๊ะ จะไปโยน เอ้ย แล้วป๊าป๊าเข้าไปในป่าแล้วลูก